ดึงแบบนี้เลยพอมันดึงเสร็จแล้วไอ้นี่มันขาดไงก็อยู่ในข้อมือป้าอันเดียว ก็มันก็อยู่ป้าก็ยกมาฝั่งนี้มันไล่ตามมันไล่
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดป้าสุดดีใจ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมสถานีตำรวจภูธรระแงะตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสได้มีการโพสต์เรื่องราวให้ความช่วยเหลือคุณป้าท่านหนึ่งผ่านเพจสถานีตำรวจภูธรระแงะ Rangae Police Station โดยระบุว่าตำรวจสถานีตำรวจภูธรระแงะช่วยเหลือประชาชนเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกปิยพัฒน์ทองพันเลิศกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรระแงะพันตำรวจโทไพบูลย์วัฒธรรมรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรระแงะโดยร้อยตำรวจเอกนวัฒน์แก้วหานรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรระแงะร้อยเวรสามสิบมอบหมายให้สิบตำรวจตรีธีรพัฒน์แสงจันทร์ระแงะสามหนึ่งศูนย์แปด สิบตำรวจตรีณัฐีธรคงแก้วระแงะสามหนึ่งหนึ่งศูนย์ได้ตามหากระเป๋าและทรัพย์สินมีค่าของประชาชนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือให้ช่วยตามหาโดยได้ทำตกหล่นระหว่างเดินทางบัดนี้ได้เจอกระเป๋าดังกล่าวแล้วและได้มอบคืนให้แก่เจ้าของเป็นที่เรียบร้อยดูน้อยลงโดยคุณป้าเจ้าของกระเป๋าเผยความรู้สึกดีใจมากเหมือนเกิดใหม่ที่ได้กระเป๋าคืนประทับใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรระแงะอย่างมากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ
ดึงแบบนี้เลยพอมันดึงเสร็จแล้วไอ้นี่มันขาดไงก็อยู่ในข้อมือป้าอันเดียว ก็มันก็อยู่ป้าก็ยกมาฝั่งนี้มันไล่ตามมันไล่กว่าจะได้ ยังยังไม่หาย
เสื้อผ้าอันนี้ไหน
เออ
อันนี้ยา
อย่า
นี่นะครับสองคนนี้ครับ ไปตามทรัพย์สินป้าคืนได้เป็น เกือบสองแสนนะครับ นี่โดยมีการประสานงานจากประจำวันของเราโกพง
สิบแล้วเปิดซิปไม่หน่อย
ป้าเป็นไงความรู้สึกตอนนี้
ฮะ โอ้ยเหมือนเมื่อกี้ร้องไห้เหมือนเกิดใหม่ดีใจ
ใช่ครับ
อร่อยอันนี้ไม่ทำลง
ทองกี่บาททองกี่บาท
ทองสามบาท
สามบาท
โอ้
เงินทั้งแสนกว่ามีทั้ง
เงินสดเงินสดเงินสด
เสียพัน
แปดพันกว่าบาท
เอออยู่ใน
แล้วก็เงินที่อยู่ในบัญชีอีก
เออ
สุดยอดไหม
ประมาณ
ในบัญ
ตำรวจระแงะสุดยอดไหม
สุดยอดครั้งแรกป้าหมดกำลังใจแล้วนะมาเจอเออใครที่เขาอยู่ข้างนอกนั้น
แสนกว่าบาท ทำไมไม่ให้ลูกมารับมันนี่
นี่ใครคุณตามให้เอาดูไอ้สองตัวนั้นมานี่นะครับ
เออ <laughs>
ธุรการธุรการคดีสองคนนะครับน้องตี้แล้วก็น้องอะไรน้องหนึ่ง นาทีทรนะครับตามไปเจอขนาดอะไรก่อนรองเท้าบูท
เออ ไหน
ไปเจอรองเท้าบูทแล้วก็
เขา เขาเจอให้
แล้วก็ตามร่องรอยไปจนเจอทรัพย์สินของป้านะครับที่ตก
นู่นแหละเขาคนตามร่องรอยนุกเขาร่องรอยนุก
ขับรถแล้วหล่นนะครับ
จ้า ยางมันขาดหล่น
พูดถึงพูดถึงตำรวจระแงะหน่อยเป็นไงบ้าง
เก่งมาก
โอเคครับ
ดีใจมาก